เมื่อวันที่ 16 มิถุนายน 2566 เวลา 9:30 น.ที่บ้านหนองบัวใหญ่ อำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร พลตรียงยุทธ ขันทวี ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 29 มอบหมายให้ร้อยเอกเกียรติศักดิ์ อินลา เป็นผู้แทนหน่วยร่วมมอบบ้านตามโครงการปรับสภาพแวดล้อมที่อยู่อาศัยสำหรับคนพิการให้กับนายยงยุทธ กรมแสง อายุ 53 ปี อยู่บ้านเลขที่ 17 หมู่ที่ 1 บ้านหนองบัวใหญ่ ตำบลธาตุนาเวง อำเภอเมือง จังหวัดสกลนคร โดยมีนายเสน่ห์ เพชรรุ่ง นายกเทศมนตรีตำบลธาตุนาเวง เป็นประธาน และนางสาววัชรารัตน์ ศักดิ์สุจริต รองปลัดเทศบาลตำบลธาตุนาเวง ได้กล่าววัตถุประสงค์ของโครงการ และกล่าวขอบคุณหน่วยงานร่วมสนับสนุนสำหรับบ้านดังกล่าวมณฑลทหารบกที่ 29 ได้จัดกำลังพลชุดช่างนายทหารนายสิบทหารกองประจำการและยุทโธปกรณ์ร่วมกับเทศบาลตำบลธาตุนาเวง สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดสกลนครจิตอาสาเข้าดำเนินการตั้งแต่วันที่ 5 ถึง 26 พฤษภาคม 2566 รวมระยะเวลา 22 วัน โดยได้รับการสนับสนุนวัสดุอุปกรณ์ในการดำเนินงานจากเทศบาลตำบลธาตุนาเวงสร้างความประทับใจให้กับนายยงยุทธและประชาชนในพื้นที่เป็นอย่างมาก
ท่านได้บ้านหลังใหม่นะครับ
เห็ดงามเงินหลังใหม่ดี ขอบคุณมากครับ
ทีมประชาสัมพันธ์มณฑลทหารบกที่ 29 รายงาน